ดาราสาวสละโสดรอบสองเข้าประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องแล้ว เปิดตัวและพร้อมสละโสดอีกครั้งสำหรับดีเจดาด้าวรินดาดำรงผล ที่หวานใจรุ่นน้องอายุห่างกัน 7 ปี ที่เป็นชาวเกาหลีเจสันแวง คุกเข่าขอแต่งงาน ซึ่งในวันนี้ 12 ธันวาคม วันที่รอคอยก็มาถึง ทั้งคู่ควงแขนเข้าพิธีวิวาห์หวานชื่น ณ เดอะ โบแทนิเชียลเฮาส์แบงคอก บรรยากาศของงานอบอวลไปด้วยความสุข และสักขีพยานของทั้งสองฝ่าย ซึ่งมีลูกชายของดีเจดาด้าน้องดีน มาร่วมส่งตัวคุณแม่ให้กับเจ้าบ่าวด้วยจ้า นับว่าเป็นภาพเรียกรอยยิ้มให้กับใครหลายๆคนได้ดีเลยทีเดียว ทางทีมงาน .com ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ